คุณวิตกกังวลอะไรบ้างคะในในระหว่างวัน คุณลองสังเกตตัวเองบ้างไหมคะว่า วันนี้คุณมีความวิตกกังวลมากแค่ไหน สิริได้ไปอ่านหนังสือของเดลคาร์เนกี ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาแล้วก็นักเขียนชื่อดังนะคะ เขามักกล่าวไว้เสมอว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์ คือความคิด เพราะความคิดมักปรุงแต่งไปอย่างไม่มีสิ้นสุด หากเราควบคุมความคิดเราได้ เราก็จะได้รับทุกสิ่งที่เราต้องการ อีกประการหนึ่ง เดลคาร์เนกีเชื่อว่าสาเหตุที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความสุข เพราะว่าผู้คนไม่รู้วิธีควบคุมความคิดของตัวเอง และนี่คือ หก วิธีการสร้างความสุขของเดลคาร์เนกีที่เขาเขียนไว้หนังสือนะคะ สิริขอแบ่งปัน หนึ่ง จงทำตัวให้วุ่นวาย จะได้ไม่มีเวลาไปกังวลเรื่องความทุกข์นะคะ สอง อย่าไปเสียเวลากังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมากเกินไป จึงทำให้เรามองไม่เห็นความสุขที่ควรจะมีนะคะ สาม ประเมินสถานการณ์ดูว่าความกังวลเป็นเหตุผลดีกับเรามากแค่ไหน เพราะว่าความกังวลส่วนมากไม่ได้เกิดจากความจริง แต่ล้วนเกิดจากการจินตนาการของเราเองนะคะ สี่ ยอมรับความจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นทางให้เรารอดพ้นจากความกังวลนะคะ ห้า กำหนดขีดเส้นจำกัดของเราว่าเรามีความกังวลแค่ไหน ด้วยการตั้งคำถามดังนี้ สิ่งที่ฉันกังวลน่ะมันเกี่ยวกับฉันไหม ฉันจะลืมมันได้อย่างไร เรื่องที่กังวลน่ะมีคุณค่ากับฉันมากแค่ไหน หก อย่าเสียเวลาไปกังวลกับเรื่องผิดพลาดในอดีต เพราะว่าเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว กุญแจที่สำคัญคือเราควรทำสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก่อน อย่าพึงไปกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ไม่แน่นอน เพราะว่าชีวิตเรานั้นมันสั้นเกิน จะเสียเวลาไปคิดกังวลกับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ดังนั้นจึงไม่ควรขยันเป็นทุกข์ให้มากเกินไปนะคะ